วิกฤตโควิด ยิ่งช้า ยิ่งสูญเสีย ถ้าเราสามารถประเมินความเสี่ยงได้เร็ว คัดกรองผู้ป่วยได้เร็วขึ้น เท่ากับจะช่วยให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วขึ้น ช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อ และลดการสูญเสียชีวิตได้
และข้อดีของการมีคุณหมอใกล้ๆตัว คือเราสามารถปรึกษาเรื่องโควิดได้ทันทีเลยค่ะ ได้คำตอบทุกข้อสงสัย เช่น เราเสี่ยงแค่ไหน ต้องทำยังไงต่อ ที่สำคัญคือปรึกษาคุณหมอได้ทุกที่ ทุกเวลา เหมือนอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอค่ะ แค่โหลดแอป Doctor A to Z ลงทะเบียน เลือกให้คำปรึกษาโควิดฟรี เลือกแพทย์ เริ่มคุยกับคุณหมอได้เลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งช่องทางในแบบ Fast Lane เพื่อช่วยให้ทุกอย่างเร็วขึ้น ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดความเสี่ยง ลดความสูญเสีย เพิ่มโอกาสการรอดชีวิต จากทีมแพทย์โควิดจิตอาสาในมือคุณกว่า สี่ร้อย ชีวิต เราจะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์พลอย สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้อยู่กับสวยแซ่บบอกต่อนะคะ ถามหมอไหมล่ะ อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ รู้จักโปรแกรมฟื้นฟูเซลล์ผิวนะคะ ให้กลับมาเปล่งปลั่งอีกครั้งค่ะ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์พลอยนะคะ แพทย์หญิงรุ่งนภาศิลปะดีเลิศกุล Owner of รุ่งนภา Aesthetic Clinic ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็วันนี้สำหรับโปรแกรมฟื้นฟูเซลล์ผิวอะค่ะอาจารย์ต้องเรียกว่าสมัยนี้มีค่อนข้างออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีตัวเลือกให้ เอ่อ เขาเรียกผู้บริโภคเยอะมาก อยากให้อาจารย์แนะนำโปรแกรมที่เป็นกระแสในตอนนี้ค่ะ ว่ามีอันไหนที่แบบว่าเห็นผลชัดหรือว่าเป็นอะไรที่ทำแล้วมันสามารถช่วยพัฒนาเซลล์ผิวให้มันกลับมา fresh ได้ค่ะ
คือตอนนี้ค่ะ ถ้าจะเน้นงานผิวเลยอะค่ะ ก็คือเป็นการฉีดอะไร หลักการก็คือฉีด เราก็จะนึกถึงเมโซถูกไหมคะ
ใช่
ก็เมโซ เอาการฉีดก่อนก็ได้ค่ะ เริ่มจากการฉีด การฉีดก็จะเป็นกลุ่มเมโซ ซึ่งกลุ่มเมโซอะค่ะ มันก็จะมีหลายตัว การที่เมโซมีหลายตัว เราก็จะเลือกฉีดตัวไหน นั่นแหละประเด็น การเลือกฉีดก็จะเลือกฉีดในกลุ่มที่ช่วยให้
อืม
เรียกว่ามีความโมเลกุลของสารต้องมีความเสถียรเพียงพอที่จะอยู่ในผิวเรา แล้วก็ฟื้นฟูให้ให้เวลา มีเวลาในการฟื้นฟูผิวเราค่ะ ก็คร่าวๆคือประมาณนี้
อืมค่ะ
ในกลุ่มที่สองคือบำรุงเอง ก็คือจะเป็นพวกทา ทาก็อาจจะเป็นพวกครีมต่างๆ
อืม
อันนี้ค่ะ เพื่อบำรุงผิว ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ ทีนี้หมอจะพูดใน aspect ของเรื่องกลุ่มเมโซเนาะ การบำรุงผิวให้เอ่อเปล่งปลั่งอยู่เสมออะไรเงี้ยนะคะ ถ้าปัจจุบันเลยที่ฮิตสุดนะคะ ก็จะเป็นการฉีดแบบรีจูรันเนาะ ที่ได้ยินกัน
อืม ค่ะ
นะคะ อืมอันนี้ก็คือมันเป็นหลักการว่าเป็นสารที่เข้าไปฟื้นฟูเซลล์ในร่างกาย ให้เอ่อร่างกายสร้างผิวใหม่ที่แบบว่าแข็งแรงขึ้น fresh ขึ้น ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของรีจูรันนะคะ ในขณะเดียวกัน
อืมค่ะ
ที่จะมาถึงในไม่นานนี้ ก็จะมีการ
<chuckles> มีตัวใหม่อีกแล้วเหรอคะอาจารย์
ค่ะ ตัวใหม่ก็คือ Belotero Revive นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นฟิลเลอร์ที่เนื้ออ่อน
อืม
แล้วก็ผสมกับกลีเซอรอล มันจะช่วยทำให้ texture ฟิลเลอร์มันก็คือเป็น hyaluronic acid นะคะ ซึ่งพวกนี้มันก็จะอยู่เป็นสารที่เหมือนมีในร่างกาย แต่ว่าสารสังเคราะห์ขึ้นมาเลียนแบบเนี้ยค่ะ การเติมเข้าไปก็คือปลอดภัยคือเป็นฟิลเลอร์นั่นแหละ แต่ว่ามีการใส่กลีเซอรอลเข้าไปเพื่อช่วยเรื่องสภาพผิว texture ผิวและการคงตัว อันเนี้ยเขาก็จะมาตีว่าข้อดีเหนือกว่าคืออยู่นาน
อืม
ไม่ต้อง boost หลายรอบเหมือนรีจูรันต้องฉีดซ้ำสามเดือน ค่ะ
อืม
สารสามครั้งครั้งเดือนอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็ เก้าเดือน ค่ะหกเดือนเก้า
โอ้ค่อนข้างนานเหมือนโบท็อกซ์เลยอะค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็คือจะเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังจะมาในตอนนี้นะคะของ
อืม
Belotero Revive นะคะ ซึ่งตอนนี้บางที่เขาก็เอามาใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าจะแบบเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเมษาขึ้นไปอะค่ะ
อืมค่ะอาจารย์แล้วแล้วราราคานี่ค่อนข้างค่อนข้างสูงกว่า Rejuran ไหมคะ
เออ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าถามว่าก็น่าจะราคาในพอๆกันให้เลือกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่โอกาสสูงกว่าก็มี เพราะว่าเนื่องจากว่าก็อยู่นานกว่าอะไรอย่างนี้ ค่ะ ก็คือตอนนี้ถ้า
ค่ะอาจารย์เรา
แต่อื่นๆก็ไม่โซอื่นๆว่าก็จะอยู่ไม่นาน
อืม
สองสัปดาห์แล้วก็ต้องฉีดซ้ำ
อืมค่ะอาจารย์แล้วถ้าเกิดเป็นเมโสอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เอ่อการฉีดเนี่ยเราจะเลือกยี่ห้อของแต่แต่ละตัวยังไงอะคะอาจารย์
เออเมโซก็คือเลือกยี่ห้อแต่ละตัวยังไง ส่วนใหญ่เราก็ต้องดูว่าปัญหาผิวเราเป็นแบบไหนอะค่ะ เราต้องให้หมอแนะนำคือเมโซมีหลอดเป็นร้อยเป็นพันตัวที่เอามาผ่านอย.จริงๆแล้วหลายๆตัวส่วนสารประกอบข้างในอะค่ะก็คล้ายกัน จริงๆเราอะไม่ควรจะยึดติดกับยี่ห้อมากเกินไปนะคะ ก็คือยี่ห้อ A กับยี่ห้อ B มันอาจจะเป็นสารชนิดเดียวกัน แต่ว่าความเข้มข้นก็อาจจะแตกต่างกันไปอาจจะมีสารประกอบหลักเหมือนกันแต่สารประกอบย่อยต่างกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็เราเราให้ตอบให้ตรงสภาพผิวดีกว่า เช่นผิวเราต้องการปัญหานี้เราต้องใช้เมโซกลุ่มไหน แล้วก็เลือกกลุ่มนั้นดีกว่าค่ะอันนี้จะตอบโจทย์กว่า
อืม ค่ะอาจารย์ แล้วถ้าอย่างนี้เอ่อพวกแบบเมโสที่เป็นตัวชาแนลอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้าถ้าเป็นตัวนั้นจะแตกต่างจากธรรมดายังไงคะ
จริงๆมันก็คือเมโซอะค่ะ มันก็จะช่วย คืออันนั้นเขาเชื่อว่ามันเป็นการดีท็อกผิว หรือว่าเป็นการเหมือนเออเป็นพิงยีสอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยทำให้ผิวเรามีความเปล่งปลั่งอิ่มน้ำกระชับรูขุมขนที่เขาเชื่อกันหลักการของเขาก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอาจารย์แล้วถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์พวกเมโสริจูรันอะไรเงี้ยค่ะมีมีผลข้างเคียงไหมคะอาจารย์ในการที่แบบเราเติมเข้าไปในร่างกายอะค่ะ
เออคือถ้าไม่แพ้ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีอินบางเคสที่แพ้ยาพวกนี้ ค่ะ
จะจะเป็นส่วนประกอบพวกประเภทไหนอะคะอาจารย์ที่ทำให้แบบมีคนที่มีอาการเป็นภูแบบเหมือนแพ้ได้ง่ายอะค่ะ
เออก็คือ ก็คือ เออก็คือก็คือหมายถึงว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนแบบไหนแพ้ แต่ว่าหนึ่งก็คือเหมือนมันสกัดมาจากอสุจิปลาแซลมอนนะคะ
อืม
ถ้าคนที่แพ้พวกปลาแซลมอน
เป็นพวกอาหารทะเลใช่ไหมคะอาจารย์อืม
อาจจะเสี่ยงนิดนึงใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะคะ อืมเพราะว่าส่วนใหญ่อะคนที่แพ้อาหารทะเลจะไม่ได้แพ้ปลาแซลมอนบางทีอาจจะแพ้อย่างอื่น แพ้กุ้งแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นโปรตีนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับอสุจิปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์ก็สำหรับการฟื้นฟูผิวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็จะมีพวกเมโสรีจูรันแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์บอกคือชื่อชื่ออะไรนะคะอาจารย์อีกอีกครั้ง
โนรีไว
อ๋อมันมันเป็นแบบมันเป็นสารประเภทไหนคะอาจารย์อยากให้อาจารย์แนะนำเพื่อนๆนิดนึง
เป็น เอช เอ filler ผสมกับกลีเซอรอลค่ะ
อ๋อ
เชื่อว่าจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับฟื้นฟู texture ของผิวบำรุงใต้ผิวอะค่ะ ก็เหมือนเอาง่ายๆค่ะเป็นคู่แข่งรีจูรันนะคะ ก็คือก็คือหลักการเดียวกันคือฟื้นฟูผิวให้ดู ฉ่ำวาว ค่ะ
อืมเป็นของเกาหลีเหมือนกันไหมคะอาจารย์
อืมไม่ใช่ค่ะของฝั่งทางยุโรปหมอจำประเทศไม่ได้ค่ะของบริษัทเมิร์จ จำไม่ได้เหมือนกันสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะค่ะจำประเทศไม่ได้อะค่ะทางยุโรปค่ะ
ค่ะอาจารย์แต่ว่าจะนำเข้ามาช่วงประมาณเมษาใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อ นำเข้ามา นำเข้ามาประมาณเมษาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอาจารย์คะเห็นว่าเดี๋ยวนี้รีจูรันค่อนข้างเป็นกระแสแล้วก็แบบเพื่อนๆหลายๆคนก็แบบเหมือนหลายๆคลินิกเริ่มเริ่มมีเข้ามาแล้วอะค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์แนะนำสำหรับเอ่อคนที่ต้องการจะฉีดรีจูรันนะคะว่าเหมาะกับแบบสภาพผิวประเภทไหนหรือว่าแบบคนที่มีความต้องการด้านไหนที่ถึงจะฉีดรีจูรันได้อะค่ะ
อืมก็คนที่หนึ่งคือต้องการเอ่อกระชับรูขุมขนหน้าหน้าไม่เรียบ อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองก็คือเป็นคนหน้าแห้งรูขุมขนไม่ได้กว้าง แต่ว่าหน้าแห้งแล้วก็ เอ่อเหมือนหน้าแห้งหน้าไม่อิ่มน้ำหน้าไม่ชุ่มอันนี้อันที่สองคือเหมาะแต่ว่าเคสที่จะไม่ไม่ได้ช่วยมากก็คือเช่นเป็นรอยสิวรอยโน่นรอยเนี่ยไม่ช่วยนะคะมันเป็นความเชื่อที่ผิดที่พูดว่าหน้าหน้าเป็นรอยแล้วไปฉีดรีจูรันแล้วช่วยให้ใสไม่ใช่ไม่ได้ช่วยเลย
อืมค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์โพลีนิวคลีโอไทด์หลักการก็คือฟื้นฟูใต้ผิวให้เอ่อให้ชุ่มให้ฉ่ำวาวเฉยๆค่ะมันก็เน้นความชุ่มความฉ่ำอะค่ะหลักๆมันไม่ใช่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับเออรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นฝ้าเป็นรอยสิวก็ไปรักษาฝ้าดีกว่าค่ะมันจะตรงจุดกว่าเพราะว่ารีจูรันไม่ได้ช่วยจุดนี้ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพวกแบบเออเป็นหน้าหลุมสิวบางทีก็บอกฉีดรีจูรันไปเลยดีไหมคือบอกว่ามันก็ช่วยนิดหน่อยเนาะช่วยแต่ว่าไม่มากถ้าเราไม่ทำวิธีหลักเช่นเป็นหลุมสิวต้องไม่ตัดพังผืดอะไรเงี้ยไม่ตัดมันก็ไม่หายเรามาฉีดรีจูรันอย่าง
อืม
ผลลัพธ์ไม่ชัดเจนค่ะ
อืมค่ะอาจารย์แล้วอย่างกับตัวรีจูรันนี่เราจะต้องฉีดกี่ตำแหน่งคะอาจารย์
เยอะเลยค่ะฉีดทั่วตั้งแต่ ทั่วหน้าเลยอะค่ะตั้งแต่ใต้ตามา ค่ะ ฉีดเป็นจุด
ต้องต้องต้องใช้ยาชาไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็จะทาก่อนนะคะการฉีดบอกก็อาจจะไม่ได้ช่วยมากเพราะว่าเราไม่ได้สามารถฉีดบอกทุกทุกอณูรูขุมขนอยู่แล้วค่ะ ก็จะก็จะจะใช้แค่ทายาชาเป็นหลักค่ะ
เราผลผลลัพธ์ค่อนข้างดีไหมคะอาจารย์จากเคสที่เจอมาในการฉีดรีจูรันไปอะค่ะอาจารย์
อืมฉีดรีจูรันไปผลลัพธ์ดีไหมก็ ผลลัพธ์ รวมๆดีค่ะดีขึ้นค่ะ อืมบางคนก็ชอบมากๆเลยค่ะ
ก็คือจะได้แบบความแบบผิว glow ผิวฉ่ำวาวอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะเป็น texture ผิว glow ผิวฉ่ำวาวค่ะ ดูผิวสุขภาพดีค่ะ คือเหมือนไม่ต้องทาครีมไม่ต้องแต่งหน้ามากแต่งหน้าก็จะติดง่ายขึ้นค่ะ
อืมแต่ว่าก็คือถ้าสมมติว่าเป็นพวกเรื่องรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องแบบไปรักษาเรื่องรอยให้หายก่อนแล้วก็ค่อยแบบมาฉีดทีหลังใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อฉีดพร้อมกันได้ค่ะอาจจะรักษาฉีดรอยไปด้วยเลยก็ได้เท่าไหวกว่านั้นค่ะหรือจะฉีดเรจูรันแล้วก็สลับมาฉีดรอยในครั้งถัดไปก็ได้ค่ะ
อืม
รักษาไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะอาจารย์แล้วถ้าเป็นตัวรอยเนี่ยค่ะอาจารย์เราเราต้องฉีดแบบเป็นตัวยาไหนคะ
ตัวรอยส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นรอยดำก็จะฉีดกลุ่มฉีดฝ้าที่มีทรานซามีนเป็นองค์ประกอบค่ะหรืออะบูตินพวกนี้ค่ะก็จะช่วยได้ดีค่ะ
อ๋อถ้าแบบหลังหลังจากที่เราฉีดพวกอะบูตินแล้วพวกฉีดฝ้าแล้วอะค่ะอาจารย์เราเราต้องแบบระวังเรื่องการโดนแดดหรือว่าแบบการแบบเอ่อรักษาผิวไหมคะอาจารย์หลังฉีดแล้ว
ควร อ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะการรักษาที่ดีที่สุดของฝ้าคือ กันแดดนะคะ การโดนแดดบ่อยๆจะทำให้มันเอ่อให้เราให้เราผิวเสียเนาะเราก็ต้องกันแดดเป็นหลักค่ะเอากันแดดเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะอาจารย์ อ่าแล้วสำหรับคนที่มีแบบว่าเป็นฝ้าเป็นกระที่แบบเป็นแบบ feel แบบเป็นติ่งเนื้อค่ะอาจารย์ที่ที่ไม่ใช่กระแบบเป็นแบบเม็ดสีธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นจุดจุดนั้นเราเราเราจะมีแบบ ยาหรือหัตถการตัวไหนที่ช่วยให้มันแบบหายไปได้ไหมคะ
หมายถึงยังไงนะคะ
อ่าเป็นเป็นเป็นฝ้าที่แบบเป็น feel แบบกระติ่งเนื้อค่ะอาจารย์
อ๋อกระติ่งเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จี้ออกค่ะต้องเลเซอร์จี้
อืม แล้วถ้าสมมติจี้ออกนี้จะจะจะต้องใช้เวลากี่ครั้งคะอาจารย์หรือว่าแบบครั้งเดียวก็สามารถแบบหายได้
จบเลยค่ะกระติ่งเนื้อจบเลยรอบเดียวค่ะ
อืมค่ะ แล้วมัน
ก็คือ
มันจะทิ้งหลุมไหมคะ
แล้วแต่เลยค่ะคือคือถ้าบางคนบอกว่าเลเซอร์ไม่ทิ้งหลุมก็ก็บอกตรงว่าบางทีมันเดาไม่ได้ถ้าไอตัวกระหรือตัวฝ้าเนี่ยอยู่ลึกถ้าเราจี้ให้หมดอะถ้ามันเป็นกระลึกกระที่อยู่ชั้นลึกอย่างเงี้ยเราจี้ให้มันหมดอะยังไงมันก็โอกาสโดนเกิดโดนลึกเป็นหลุมได้อยู่แล้วชัวร์ๆค่ะแต่ถ้าเกิดว่ากระนั้นอยู่ตื้นอะไรเงี้ยการจี้แค่หลุดชั้นบนหลุดออกแล้วจบก็คือจบก็ไม่เป็นหลุมค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์ แล้วมันจะทิ้งแบบเป็นสะเก็ดไหมคะอาจารย์สะเก็ดเหมือนแบบสะเก็ดแผลอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสะเก็ดค่ะแล้วก็ตกสะเก็ดอีกที ค่ะ
อืม จะคล้ายๆกับการแบบพวกแต้มกดไหมคะอาจารย์ในการที่เวลาเราดูแลหลังหลังจากที่เราจี้ไปแล้วหรือว่าเลเซอร์ไปแล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะดูแลพวกแต้มกดเลเซอร์เหมือนกันค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็เอ่อวันนี้อยากให้อาจารย์เอ่ออัปอัปเกรดดูว่าแบบตอนนี้มีเมโสมี Rejuran แล้วก็มีเอ่อตัวใหม่อีกตัวหนึ่งอะค่ะแล้วก็ปัจจุบันคือเขาเขาฮิตในการทำอะไรกันบ้างคะอาจารย์ที่ตามคลินิกเสริมความงามในปัจจุบันนะคะ
ปัจจุบันก็จะมี Rejuran ที่ฮิตสุดนะคะอันที่สองก็คือ เอ่อเป็นพวกก็ที่จะมาคือ Belotero Revive นะคะอื่นๆก็พวก meso ทั่วๆไป ซึ่งอันเนี้ยบางทีเขาก็จะไม่ได้บอกยี่ห้อมากละเพราะว่ายี่จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ก็คือไม่ได้ดังมากแต่เราก็แค่เอามาใช้เพื่อคุณสมบัติคุณสมบัติของยานั้นๆมากกว่าเช่นสมมุติ meso เช่นบอกอยากรักษาฝ้า meso ที่กลุ่มรักษาฝ้าก็มีประมาณสิบบริษัทเนี้ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่จะเลือก ของบริษัทไหนมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็จะไม่มีไม่มีไม่มีเทรนกระแสที่แบบว่าเป็นยี่ห้อดังๆที่คนรู้จักแล้วเนี้ยค่ะคือสมมุติเราบอกชื่อมาสิบยี่ห้อสิบบริษัทก็อาจจะไม่รู้จักเลยสักบริษัทก็ได้ถ้าเป็น
อืม
meso ทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้อะค่ะแต่ถ้า Rejuran มันเป็นกระแสคนก็จะรู้จักอยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะอาจารย์ เราบางคนเขาสงสัยว่าเอ่อการที่เราแบบทานอาหารเสริมพวกแบบวิตามินซีคอลลาเจนกลูต้าอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์กับการที่แบบเรา drip เข้าไปอะคือถ้าเป็นแบบอาจารย์จะแนะนำให้แบบว่าทานหรือว่าแบบ drip เข้าไปที่มันจะแบบว่าช่วยเราได้มากกว่ากันนะคะ
คือจริงๆอ่ะถ้ากลูต้าปัจจุบันเขาก็บอกกันว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะคะถ้า drip อะค่ะโอกาสแพ้มีแต่เขาก็บอกว่าให้ใช้สารถ้าจะ drip จริงให้ใช้สารที่เป็นกลุ่มสารตั้งต้นในการทำกลูต้าให้ร่างกายสร้างเองดีกว่าแต่ต้อง drip บ่อยๆหน่อยผลลัพธ์อาจจะช้ากว่ากลูต้าตรงๆเนี่ยค่ะเออก็คือเหมือนประมาณว่าก็เช่นตัวอย่างเช่นก็คือเอ่อฟูมูซิลเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่ามันคือแนกลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนกลองอะค่ะก็คือเป็นสารหนึ่งที่เขาเอามา drip กันเขาบอกเชื่อว่ามันเป็นเอ่อตัวตั้งต้นให้ร่างกายสร้างกลูต้าทำให้ขาวค่ะ ก็จะมีการนำอันนี้ออกเข้ามาใช้ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นแบบเป็นสารตั้งต้นใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าเลี่ยงการใช้แบบกลูต้าโดยตรงใช่ไหมคะ
ถ้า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 ตามหลักการแพทย์เลยนะคะแต่ว่าทางนี้ก็หลายคลินิกก็ยังใช้อยู่กลูต้าค่ะ
เราต้องใช้เวลาแบบเอ่อในการที่แบบเรามาซ้ำบ่อยแค่ไหนคะอาจารย์ถ้าสมมติว่าเรา drip แน็กแน็กลองเงี้ยค่ะ
ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะหนึ่งถึงสองสัปดาห์ครั้งค่ะให้ต่อเนื่องดีที่สุดถ้าเราทิ้งไว้ยาวๆมันก็เหมือนไม่ได้ดีไม่มีประโยชน์ค่ะไม่ได้ช่วย
อืมค่ะอาจารย์ เราแบบอย่างกับช่วงนี้เอ่อเรื่องโบท็อกอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ยังยังคงเป็นกระแสอยู่ในในตลาดทั่วไปไหมคะ
อ๋อพวกโบท็อกฟิลเลอร์เหมือนเดิมเลยค่ะเป็นกระแสอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทุกคนก็อยากจะเด็กอยากจะอายุน้อยแล้วก็เลือกอะไรที่ไม่ invasive ความหมายก็คือไม่ ไม่ต้องหนักมากไม่ต้องเป็นแบบศัลยกรรมที่ต้องพักฟื้นแล้วก็ทำให้ดูแบบดูดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโบท็อกพวกโบท็อกเอ่อ
อืม
fat โน่นนี่เป็นกระแสแน่นอนค่ะ
แล้วแบบช่วงช่วงนี้เอ่อมีตัวเข้ามาใหม่ไหมคะอาจารย์หรือว่าแบบมีเอ่อราคาแบบเริ่มปรับลงไหมคะในเรื่องพวกฟิลเลอร์โบท็อกแล้วก็แบบพวก fat นะคะ
บอกว่าราคาพอๆเดิมกับปีที่แล้วนะคะ เอ่อตัวใหม่เข้ามามีเรื่อยๆค่ะมันมีอยู่แล้วทุกปีค่ะแต่ขึ้นกับว่าเขาจะมาตีตลาดและเราเลือกใช้หรือเปล่ามากกว่าค่ะส่วนตัวหมอมองว่าพวก meso ต่างๆรวมๆแล้วนะใกล้เคียงกันเราให้ไปดูส่วนประกอบ
อืม
สมบัติของสารดี ว่า คุณสมบัติของสารและส่วนประกอบมันเอามันมันมันเอามาใช้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการแก้ปัญหาหรือเปล่าค่ะ อือฮึ
ค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์แนะนำสารหรือส่วนประกอบในเมโสตัวตัวไหนที่แบบเหมาะกับประเภทผิวแบบไหนอะค่ะเผื่อเพื่อนๆอยากจะแบบไปเลือกดูแล้วก็อ่านสารประกอบจะได้แบบเลือกถูกชนิดถูกเอ่อประเภทอะค่ะ
อ๋อได้ค่ะถ้ากลุ่มฝ้าก็จะต้องเป็นกลุ่มพวกคาสมีนาบูตินประมาณเนี้ยค่ะหรือว่ายี่ห้อใดๆก็ได้ที่มีส่วนผสมพวกนี้อยู่ ถ้าเป็นกลุ่มหลุมสิวก็จะต้องเป็นกลุ่มพวก พี ดี อาร์ เอ็น พี เอ็น พี อาร์ พี ค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มพวกรูขุมขนก็จะเป็นเหมือนกับกลุ่มหลุมสิวเนี่ยแหละค่ะ ก็ช่วยได้ แต่ว่าผลลัพธ์จะไม่ว้าวนะ เพราะว่ารูขุมขนเป็นเรื่องยาก ถ้าร่างกายผลิตไขมันออกมาใหม่รูขุมขนก็กลับมาใหญ่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุมมัน ถ้ารูขุมขนให้เน้นการทำอะไรก็ได้ที่คุมมัน ไม่ว่าจะเป็นทรีทเมนต์หรือว่าเป็นการใช้ครีมใช้ยาต่างๆที่คุมมันได้รูขุมขนจะเล็กลงน่าจะเรียบขึ้น แต่ว่าต้องใช้เวลานะพวกนี้ไม่ได้แบบว่าจึ้งแบบตั้งแต่รอบแรกอะค่ะ ต้องใช้ความอดทน
อืม ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มอื่น เช่น รอยแผลเป็นหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องแก้ไปตามชนิดนะคะ ถ้ารอยแผลเป็นบุ๋มลึกอาจจะต้องฟิลเลอร์ รอยแผลเป็นนูนโด่งมากๆ อาจจะต้องไปฉีดคีลอยด์หรือว่าจี้คีลอยด์ตัดคีลอยด์ค่ะ ประมาณนี้
อืม
ก็สารประกอบก็หมอก็จะบอกเป็นกลุ่มกลุ่มมากกว่าค่ะ
ค่ะอาจารย์แต่ว่าในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเป็นหลุมสิวอะไรเงี้ยก็คืออันดับแรกก็คือเราเราเราต้องแบบเขาเรียกไปเสาะหลุมสิวก่อนใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าไม่งั้นก็คือจะไม่มีแบบการที่แบบไปฉีดแล้วมันเติมขึ้นมาได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ คือคือเติมได้นะคะฟิลเลอร์ แต่ว่าพูดจริงๆไม่เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ทำยังไงก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่าทำปลุกแล้วก็เรียบกริบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีนะคะ ก็คือมันยังไงก็ยังเหลือ แล้วก็มันไม่หลายคนที่เข้าใจว่าฟิลเลอร์แล้วจบหลุมสิวไม่ใช่นะไม่จบนะคะ และหลายคนที่ชอบเข้าใจว่าการฉีดพวกสารฟื้นฟูต่างๆ เช่น พี ดี อาร์ เอ็น พี เอ็น ต่างๆ มันทำให้หลุมสิวเติมเต็มไม่ใช่ มันไม่ใช่เติมเต็ม มันเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายฟื้นฟูเองค่ะ ซึ่งบางทีร่างกายถ้าตอบสนองไม่ดีต่อยาตัวนี้
อืม
ก็จะฟื้นฟูช้าผลลัพธ์ก็จะไม่ชัด มันขึ้นกับร่างกายของคุณ มันไม่ได้ขึ้นกับ เอ่อ เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นกับฝีมือหมออ่ะเอาตรงๆบางทีอ่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเราก็ทำตัด เอ่อ ถ้าเราก็ต้องตัดทางผืดเป็นหลักอะถูกแล้วค่ะ
ค่ะอาจารย์เอ่อถ้ากังวลว่าถ้าสมมติฉีดฟิลเลอร์หลุมสิวเนี่ยค่ะอาจารย์มันจะมีโอกาสที่แบบถ้าฟิลเลอร์มันหมดอ่ะแบบเขาเรียก หมดระยะเวลาหมดอายุของมันอย่างเงี้ยค่ะมันมีการที่แบบหลุมมันจะแบบ ลึกลงไปไหมคะแบบลดไปพอๆเดิมอะไร
ลึกลึกเท่าเท่าเดิมอะค่ะ ไม่ได้ลึกลงไปเพราะว่าเราไม่ได้เป็นโดนเป็นแผลมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราไม่ได้โดนเป็นแผลมากขึ้นมันก็จะเท่าเท่าเดิมค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็วันนี้อยากให้อาจารย์เอาสรุปคร่าวๆก็ได้ค่ะเกี่ยวเกี่ยวกับการแบบโปรแกรมฟื้นฟูผิวในปัจจุบันที่แบบค่อนข้างเป็นกระแสแล้วก็เอ่อตีตลาดในช่วงนี้อะค่ะเดี๋ยวเพื่อนเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะแบบอ๋อไปปรับพัฒนาเซลล์ผิวหน้าให้รู้สึกแบบ bright ขึ้นในปี สองพันยี่สิบสามอะค่ะก็อยากให้อาจารย์เอ่อทิ้งท้ายไว้กับโปรแกรมฟื้นฟูเซลล์ผิวที่ฮิตในปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ก็เอ่อถ้าแนะนำนะคะ ถ้าเรามีเงินแบบว่าไม่อยากทาครีมบำรุงอยากได้ผิวหน้าที่เรียกว่าสวยหน้าสดได้ธรรมชาติได้อะค่ะ ก็แนะนำโปรแกรมฟื้นฟูผิวเลยค่ะ ก็คือรีจูรันเนี่ยค่ะ ก็ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์เกือบทุกคนนะคะ อันที่สองก็คือเอ่อ เอ่ออันเนี้ยค่ะ Belotero Revive ที่จะเข้ามานะคะ มันก็จะช่วยเรื่อง texture ผิวและความชุ่มชื้นนะคะ อันที่สามก็คือเอ่อ meso ต่างๆ แก้ให้ตรงจุดก็พอค่ะ แก้ให้ตรงปัญหาของเราว่าเรามีปัญหาอะไรเราก็เออเลือก meso นั้นๆ ที่เหมาะสมนะคะ ที่เหมาะสมกับเราค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็วันนี้ต้องเรียกว่าได้แบบทริคใหม่ๆปี สองพันยี่สิบสาม ในการที่เราจะใช้โปรแกรมฟื้นฟูเซลล์ผิวให้กลับมาเปล่งปลั่งนะคะ ก็เรียกว่าถ้าเกิดทาครีมอย่างเดียวอาจจะค่อนข้างที่เห็นผลลัพธ์ที่ช้านะคะ แล้วก็อาจจะแบบ ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหนึ่ง ถ้าเกิดใครที่แบบว่าต้องการใช้ผิวเร่งด่วน หรือว่าแบบว่าต้องการแบบคอร์สเจ้าสาว หรือว่าต้องการออกงานอะไรอย่างนี้ก็แนะนำว่าเอ่อคลินิกอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์ เพราะว่าใช้ระยะเวลาค่อนข้างน้อย แล้วก็เห็นผลได้เร็วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถ เอ่อ ทักไปถามอาจารย์พลอยได้ที่ ไลน์ เอ่อ โอ แอด ของ Doctoratoz นะคะ หรือว่าจะทักไปที่เพจ Facebook ของคลินิกอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พลอยมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้นะคะ แล้วก็มาให้เทรนด์ใหม่ๆของ เอ่อ เขาเรียกว่าการฟื้นฟูเซลล์ผิวปัจจุบันค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พลอยมากๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ